สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำนายดวงประจำสัปดาห์กันค่ะ กับทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะ วันนี้นะคะในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ในรอบสัปดาห์ของวันที่ เจ็ด จนถึง สิบสาม เมษายนนะคะ และก็เป็นคลิปสำหรับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมิถุนค่ะ หรือเมถุนนั่นเองนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนจนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ หรือผู้ที่ทราบลัคนาตรวจสอบได้นะคะว่าคนเป็นคนลัคนาราศีมิถุนหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนลัคนาราศีมิถุนก็ดูได้ในคลิปนี้เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะว่าไพ่โดยรวมแล้วนะคะ ก็ออกมาเป็นไพ่ที่ จะเห็นว่าการเงินน้อยนะ การ ไพ่เหรียญเงินเงินทองทองเนี่ยขึ้นมาน้อย แต่ในขณะเดียวกันก็ มีมีอยู่บ้าง มีอยู่บ้างก็คือมีคิงถือเหรียญอยู่ แต่มันไม่ใช่ตัวคุณไง นะคะ มันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของตัวคุณนะคะ แล้วก็นอกจากไพ่เหรียญเงินมีน้อยแล้ว ยังมีไพ่ฤาษี อยู่ในใบที่เก้าด้วย นั่นแสดงว่าในช่วงนี้ คุณ ต้อง แสวงหาปัญญาอย่างมากแหละ ปัญญานี้หมายถึงอะไร เพื่อให้หลุดพ้นออกจากความเจ็บปวด เพื่อให้หลุดออกจากสิ่งที่ย่ำแย่สูญเสียมานะคะ บางทีเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องความผิดหวังของ การงานก็ดีนะคะ หรือการเงินก็ดีเนี่ย ชาวเมถุนเนี่ยดูแล้วรวมๆแล้วไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าแฮงแมนเนี่ยขึ้นมาเป็นใบปัญหาอีกด้วยนะคะ ปัญหาเก่าๆยังไม่ถูกสะสางนะคะ คุณจะเจอปัญหาเดิมๆ ปัญหาที่วนเวียนไปแล้วยังหาทางออกไม่ได้ เวลาที่แฮงแมนขึ้นมาเป็นใบปัญหาเนี้ย นะคะ และเมื่อใบที่เก้า ใบที่เก้า ใบบนหัวของคุณบนความคิดของคุณนะคะ ขึ้น ขึ้นมาเป็น Hermit นะคะ ขึ้นมาเป็นฤาษีเนี่ย มันให้คำตอบคล้ายๆกันเลย คือ คุณหลุดจากเรื่องนี้ได้นะคะ ด้วย ด้วยปัญญาจากการปฏิบัติ เออ มันจะเป็นไปได้ยังไง อาจารย์บอกมันจะเป็นไปได้ยังไงไปนั่งพุทโธพุทโธพุทโธ แล้วมันจะทำให้แบบการเงินการงานความรักดีขึ้นไปได้อย่างไรนะคะ มันบางทีเนี่ยผลออกมามันไม่ได้ดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์ทันด่วนอะไรหรอก แต่มันเป็นเรื่องของการฟื้นสภาพจิตใจก่อนแล้วมันมีสติ พอมีสติแล้วปัญญามันตามมานะคะ เป็นเรื่องของการฝึกสตินั่นแหละ อ่ะ พูดง่ายๆนะคะ จะได้ไม่ จะได้ไม่ไม่อ่าไม่สับสนนะ เป็นเรื่องของสติ หาความรู้นะคะหาความรู้และช่องทางหาเงินหาทองนะคะสิ่งสิ่งเนี้ยจะต้องทำในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็ความสูญเสียอะไรต่างๆเนี่ยอย่าไปหมกมุ่นกับมันอะไรที่เสียไปแล้วอาจจะเป็นสิ่งที่คุณถนัดมากนักหนาแหละแต่ มันทำแล้วมันเจ๊งมันทำแล้วมันเสียเสียไปแล้วเสียไปเลยตั้งต้นเอาใหม่ข้างหน้านะเพราะถือว่าคุณเป็นคนมีประสบการณ์ที่ดีมากๆอยู่แล้วนะคะมีเรื่องของ ปัญญาด้วยที่มันกำลังจะผุดขึ้นมาไอเดียใหม่ๆที่กำลังจะงอกขึ้นมานะซึ่งทำแล้วไปได้อย่างดีเพียงแต่ว่าตอนนี้ทุกๆอย่างมันล่าช้ามากทุกอย่างเลยค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะพูดจนถึง อันนี้คือเรื่องของการงานนะค่อยคิดค่อยทำจึงจะประสบความสำเร็จและใส่ไอเดียสร้างสรรค์ลงไปในงานให้มากนะคะคนที่จะช่วยในเรื่องของงานคุณได้นะตอนนี้ตัวช่วยก็ เขาจะช่วยให้คำปรึกษาซะมากกว่า ไม่ค่อยมีใครอยู่ๆหยิบเงินทองอะไรมาให้หรอกแล้วปัญญาของคุณเนี่ยให้คุณหาจากทั้งโลกโซเชียลนะคะและขอคำปรึกษาโดยเฉพาะเจ้านายที่เป็นเพศหญิงจะให้คำปรึกษาคุณได้อย่างดีมากๆทีเดียวนะคะ เอาล่ะทีนี้มาถึงเรื่องของการเงินนะคะการเงินก็ดูอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่ามันไม่ได้มีไพ่เหรียญเงินขึ้นเลยมันเป็นเพราะอะไรจริงๆแล้วเป็นเพราะความ ความผิดพลาดแต่หนหลัง มีหนี้เก่ารุงรังที่ต้องต้องตามล้างตามเช็ดตามใช้อยู่นะคะ โดยลำพังฝีมือในการทำงานของคุณเองนับว่าใช้ได้แล้วแต่ทีนี้การเงินมันไม่งอกเงยเพราะ บางทีเนี่ยหลายๆอย่างลงทุนลงไปแล้วยังจะต้องรอคอยนะคะไพ่ใบนี้สามไม้เท้าบอกว่า งานน่ะงานอะไรก็ตามที่คุณเริ่มทำไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีประสบการณ์ในการทำงานไอ้สิ่งที่บาดเจ็บเสียใจมานั่นแหละก็คือประสบการณ์ในการทำงานแหละ ประสบการณ์ในการทำงานและการหาเงินน่ะช่องทางการหาเงินแต่เมื่อคุณรอเงินน่ะ รอเงินเงินมันก็ยังไม่ได้มา รอเงินมันก็เหมือนกับว่าลงทุนไปส่งสินค้าไปแล้วแต่เงินยังไม่ได้รับ นะคะอาจจะมีเรื่องของเครดิตที่คุณวางเอาไว้อาจจะติดสงกรานต์จนทำให้มีแต่คนเตรียมพร้อมสำหรับจะหยุดสงกรานต์แล้วทำให้ไปทวงหนี้ตามหนี้ตามเช็ค กลับคืนมาให้ตัวเองไม่ได้ตามเรื่องเงินเรื่องทองกลับคืนมาให้ตัวเองไม่ได้ล่าช้าเนี่ยนะคะดูในแนวเดียวกันจะบอกว่ามีเงินมารออยู่แล้วแต่ว่ามันล่าช้ากว่าจะมาถึง ล่าช้าแต่ได้ไหมได้นะในที่สุดก็จะได้มาแต่ทีนี้มันอาจจะยังไม่ใช่สัปดาห์นี้นะคะให้รอไปก่อน <coughs> ต่อมา <coughs> ต่อมาในเรื่องของความรักค่ะ ขึ้นไพ่ถ้วยหลายถ้วยมานะ แสดงว่ามีตัวเลือกเยอะ หรือบางทีเนี่ย ก็ยังไม่ถูกใจใคร ยังเลือกมากและยังต้องการที่จะเลือกอยู่ อันนี้ก็พูดถึงสำหรับคนโสดที่อยากรู้ในเรื่องของความรักนะคะ ก็ไม่พอใจ ทั้งๆที่ตัวเองก็มีมีคนมาให้เลือกอยู่แล้วอะแล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะไปหลงรัก ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้ชาย เจ้าของดวงชะตาเป็นผู้ชายนะคะ จะไปหลงรักผู้หญิงที่ฉลาดโดดเด่น เขาเรียกว่าหมายปองดอกฟ้า แล้วก็ยังไม่ได้สมใจนะคะ แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็มีคนที่เขาหมายปองอยู่แล้ว ซึ่งไม่ใช่คุณ อ่า ก็เป็นแบบนี้เนาะ เป็นธรรมชาติ เราก็ไปรักคนที่ ตัวเลือกเยอะ ไอตัวเราเอง เราก็เก็บคนอื่นๆไว้เป็นตัวเลือกอีกนะ วนเวียนกันไป วนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้นะคะ อัน อันนี้พูดถึงเรื่องความรักต่อมา เอ่อ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ปวดหัวไมเกรนค่ะ สุขภาพของคุณใน ในช่วงนี้ที่คุณต้องเจออาจจะเป็นเพราะเรื่องของอากาศเปลี่ยน อากาศร้อนนะคะ ซึ่งพอเวลาร้อนจัดๆร้อนมากๆก็ เป็นไมเกรนได้นะคะ ข้อเท้าเจ็บข้อเท้านะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ จะเดินเหินระวังอะไรให้ดี ระวังไปเตะไปสะดุดอะไรเข้านะคะ มีข้อเท้านะคะ เรื่องที่คุณต้องทำอย่างมากๆเลยนะคะ คือทำบุญที่ไม่ใช่วัตถุทานนะ อันนี้ข้อแนะนำที่จะบอก ทำบุญอะไรก็ตาม ที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของวัตถุทานนะคะ บุญอะไรที่เกี่ยวกับด้านปัญญาค่ะ อย่างเช่นการร่วมบริจาคสร้างตู้พระไตรปิฎกเป็นต้น การร่วมบุญบวชพระ หรือการ ยิ่งการนำตัวเองเข้าไปอยู่ในการนั่งสมาธิภาวนานะคะ ยิ่งดีค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่ดีมากๆด้วยที่คุณจะทำแบบนี้นะคะ อะไรก็ตามที่เป็นแผนการลับๆ หลบๆซ่อนๆอยู่ในใจนะคะ ให้เก็บงำเอาไว้ ในสัปดาห์นี้ ให้เก็บงำเอาไว้ในสัปดาห์นี้นะคะ อย่าเพิ่งประกาศ อย่าเพิ่งโชว์ อย่าเพิ่งแสดงออกไปนะคะ เพราะ อืม มัน มันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี ทำอะไรให้เงียบไว้ ทุกๆอย่างล่ะค่ะ ทุกๆอย่างทำอะไรให้เงียบไว้ แล้วก็ เอ่อ ต่อให้เมื่อ เมื่อจำเป็นที่จะต้องบอกกล่าวนะคะ ต้องประกาศเนี่ย ก็ถึง ถึงจะให้พูด พูดต่อเมื่อถึงจังหวะเวลาที่ควรพูดนะคะ ดูจังหวะให้ดีๆ ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องศิลปะนะ มันก็บอกไม่ได้ว่าควรจะบอกอะไรหรือไม่บอกอะไรนะคะ สาวโสดบางท่านนะคะเออคนมีคู่นะคะคนมีคู่บางท่านเนี่ยช่วงนี้รู้สึกว่าคู่ครองของตัวเองอะทำอะไรก็ไม่ค่อยเข้าตานะขัดหูขัดตาไปซะหมดนะคะก็ให้ จริงๆแล้วก็เป็นแค่เรื่องของการขัดหูขัดตานั่นแหละ ก็หลับตาไปจ้ะถ้ามันขัดมากนักนะคะทำใจให้สงบสงบร่มเย็นเอาไว้เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเพราะ ตัวคุณเองมันไม่ได้เป็นเพราะตัวคู่ครองนะคะเป็นเพราะตัวคุณเองมีความคิดที่ เครียดกังวลเศร้าหมองเหน็ดเหนื่อยอยู่นะคะแล้วก็เลยมองอะไรไปก็มองจาก เหมือนใจเราเป็นกระจกนะคะใจเราเป็นกระจกมองส่องอะไรออกไปมันก็ กระจกมัวมองมองอะไรก็ยังมัวยังมืดอยู่นะคะไปเช็ดทำความสะอาดกระจกค่ะด้วยการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติฝึกฝนอบรมปัญญาตัวเองนะคะเมื่อได้ปัญญามาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้เงียบๆแผนลับๆในใจของคุณจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอ้าวก็หมดแล้วนะคะตรงนี้กับ ชาวราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะถ้าชอบนะคะชอบถูกใจก็รบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรสักอย่างไปตามแต่ถนัดหรือจะกดทุกอย่างก็ได้เพื่อเป็นค่าครูนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ถูกใจอยากจะมาดูดวงตรวจสอบดวงชะตากันส่วนตัวนะคะก็มาที่เพจ ทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะก็พูดคุยกันได้ตรงนั้นนะคะหรือว่าจะแอดไลน์กันไปก็ได้เบอร์ไลน์ก็มีเอาไว้ให้อยู่แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะแล้วก็ขอให้ชาวเมถุนทุกๆท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ